สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพ่อครูนะครับ พ่อครูนี่ถือว่าเป็นจอมขมังเวทท่านหนึ่งนะครับ ที่ รู้จักกันในหมู่ลูกศิษย์เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมตะลึงเลยนะครับ ทางช่องโชคดีนะครับ มาเจอ เพชร ยิ่งกว่าโคตรเพชรอีกนะครับ คือผมจะมาทำรายการพ่อครูเพื่อถ่ายทอดเรื่องอักขระเลขยันต์ ไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ส่วนหนึ่งพ่อครูก็เขียนให้ลูกศิษย์บูชามากว่า สี่สิบ ปีนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ยันเกาะเพชร
ครับ
ตำยันเกาะเพชรคือยันอะไรครับพ่อครู
เอ่อยันเกราะเพชรที่อาจารย์ถือโชว์เนี่ย
ครับผม
เขาก็รู้จักกันว่าเป็นยันเกราะเพชรสายหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ครับผม
อ่า คราวนี้เอ่ออำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา
เสนา ครับผม
อันนี้ก็ปรากฏว่า ผมก็เดินศึกษาวิชาก็ปรากฏว่า เออบาง
เกาะเพชรมีกี่สำนัก
ความจริงเกาะเพชรเนี่ยของของที่มี สร้างชื่อเสียงมากที่สุดก็สายหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
วัดบางนมโคครับที่ที่เป็นที่รู้จักนะครับ
ครับ
ครับผม
คราวนี้คราวนี้ผม ก็ได้ศึกษาค้นคว้าลึกลงไปอีกว่า หลวงพ่อปานท่านเรียนมาจากไหน
ครับผม
ใช่ไหม อันนี้ผมก็สืบประวัติลงไปว่าจริงๆยันยันเกราะเพชรเนี่ยนะ เออ คือสมัยนั้นน่ะ รัชกาลที่หกเนี่ย ไปเปิดกรุที่รู้สึกว่า เปิดกรุที่ที่ที่สุพรรณ
ครับผม
ที่สุพรรณบุรี
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นพวก พระพระผงสุพรรณมั้งพระผงสุพรรณ
ครับผม
ก็ปรากฏว่ายันเนี่ยมีปรากฏอยู่ใน ลานเงินลานทอง
จาน ลานเงินลานทอง
ครับ อันนี้ลานเงินลานทอง คราวนี้ก็ปรากฏว่ายุคนั้นพระสายสุพรรณ ก็เรียนกันไว้เยอะ
ครับ
คราวนี้ผมก็ไปเรียนวิชาอยู่ทางสายสุพรรณ คือเกาะเพชรสายสุพรรณเขามีเขามีตีตารางนะมีตีตาราง
ครับผม ตารางแบบนี้เขาเรียกว่าตารางอะไรครับ
อันนี้คือ
คือตารางเกาะเพชรนี่แตกต่างจากตารางอื่นเลยนะครับ
คืออาชีพผมถือนี่เขาถอดตารางออกแล้ว
ครับผม
คือจะมีตารางเป็นช่องช่องช่อง
ครับผม
อันนี้คือไอ้นี่เป็นตัวโยง
ครับผม
เป็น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 ตัวโยงเป็นตัวโยงยัน
ครับผม
คราวนี้ ผมก็ไปเรียนทางสายทางสายสุพรรณเขามีตารางเป็นเป็นตะแกรงอ่ะตีตีตีเป็นตารางอย่างนี้ครับ
แบบนี้
เออตีตาราง
สายสุพรรณมีตารางแบบนี้อีกแบบหนึ่งครับผม
อ่ามีตารางตารางทีนี้ ผมก็ถามเอาเช่น เมื่อเมื่อสิบยี่สิบปีมาเนี่ยผมก็ถามหลวงพ่อพล วัดบางเยหุ่น
ครับผม
ว่าหลวงพ่อ ของหลวงพ่อดีกรอบเพชรมีตารางเขาบอกใช่
อ่า อ่า
บอกว่าเรียนมาจากไหนเขาบอกเรียนมาจากสาย ไอ้หลวงหลวงปู่สอนวัดป่าเลไล
ครับผม
นะผมบอก
หลวงปู่สอนเป็นเกจิดังในอดีตนะครับ
เออเขาบอกว่าเรียนมาผมบอกเขามี แล้ว แล้วผมถามว่าเอ๊ะ ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเรียนมายังไงก็เลยพอรู้ว่าเขาบอกยันเนี่ยมันขึ้นมาจากในกรุเมื่อสมัยรัชกาลที่หกไปเปิดกรุ
ครับผม
แต่มันอยู่ในลานเงินลานทอง แล้วก็คราวนี้เขาก็มีมีมีคาถา มีคาถาเป่ายันเกาะเพชรด้วย
ครับผม
มีคาถาเป่ายัน อันนี้เราก็ศึกษาค้นค้นคว้าลึกลงไปว่า อ๋อแต่เดิมจริงๆเนี่ยก็มีตารางแล้วมาหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็คงจะบอกว่าไอ้ตารางเนี่ยคงจะแบบว่าแค่ก็ถอดออกเพื่อความสะดวกเวลาจะลงยันนี่ไม่ต้องไม่ต้องไปมีบรรทัดบรรเทิดอะไรมือมือมือเปล่าผ้าเปล่าก็ก็ลงยันได้
ครับ
ท่านก็เลยถอดออก อันนี้ว่าที่มันสำคัญเนี่ยตัวคาถาเกาะเพชรจริงๆเนี่ย
ครับผม
หัวใจเกาะเพชรเนี่ยคือภูตากังเก
ภูตากังเก
นี่หัวใจเกาะเพชรแต่ว่าไอ้ตัวโยงเนี่ยคาถาเนี่ยก็อาจารย์จะท่องสักสองสามประโยคให้ฟังนะ
ครับผม ครับผม
ก็ขึ้นด้วยอิสตานังถาคานุตอวิคามาติชาโรเอาแค่นี้ก็แล้วกันเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าใครอยากจะเรียนให้ลึกกว่านั้นก็ต้องมาครอบมามามาเรียนกัน
ต้องครอบครู
ครับ เพราะว่าเป็นเป็นของหวงสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อ หลวงพ่อหวนวัดพิกุลบางเชือกหนัง
ครับผม
ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ครับ
แล้วก็อันนี้ที่ไปที่มาชัดเจนว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานจริงๆ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็มี คนที่ผมเคารพนับถือท่านหนึ่งท่านมีสิทธิ์ ท่านมีศักดิ์เป็นน้องสาวหลวงพ่อหวน
ครับผม
ท่านก็ไปหาหลวงพ่อหวน แล้วก็เขาก็ชวนหนูไปไหม
ครับผม
บอกไปไปหาหลวงพ่อหวนหลวงพ่อหวนวัดพิกุลบางเชือกหนัง
ครับ
ผมก็บอกผมขอเรียนยันเกาะเพชรได้ไหมหลวงพ่อเขาบอกเฮ้ยแกยังอายุน้อยอยู่อย่าเรียนเดี๋ยวมันบ้า
ครับผม
ใช่ไหมคือมันร้อนอ่ะเขาก็ไม่ให้เรียน
ครับ
นะแต่ก็ผมก็พยายามไปไปมามาอะไรเงี้ยแต่ผลที่สุด ท่านก็ยอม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 สอนให้
ครับ
ก็ยอมสอนให้แล้วก็ผมก็ ไป ได้ไปสอบทานวิชานี้กับ หลวงพ่อชาลีวัดวังยาวด้วยเพราะว่าโยมพ่อทานรุจิเลขเนี่ยท่านก็เรียนเอาไว้
ครับผม ครับ
แล้วก็ยังมันมีประวัติบันทึกว่าสมัยก่อนนี่ เออหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนี่ย
ครับผม
ก็ไปครอบยันนี้ เออกับอาจารย์เลยนึกไม่ออกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่วัดชนะสงคราม
ครับผม
อ่าก็ปรากฏว่ายันนี้ก็เรียนเรียนเรียนกันมาแบบว่ารุ่นรุ่นสู่รุ่นนะ
ครับ
อันนี้ถามว่า อานุภาพของยันนี้เป็นอย่างไร คือหมายว่า เป็นทั้งคงกระพันชาตรีแล้วก็ป้องกันคุณไสย
ครับ
แม้กระทั่งลงยันเนี่ยทำเป็นผงดินสอพอง ใครที่ถูกผีเข้าเจ้าสิงแล้วถูกคุณใสเนี่ยรับรองถ้าได้เอายันเกาะเพชรเนี่ยให้กินเนี่ยออกเลยครับ
ผงที่ลบจากยันต์เกราะเพชรเนี่ยให้กินหายหาย
หายครับ
สำหรับนี่นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปไล่ผีนะครับอันนี้ทำได้ใช้ทำได้
ทำได้ครับ
อันนี้นะครับเราจะเห็นยันนี้เขียนอยู่ในเวลาเขาสวดพันยักษ์
ครับ
สวดพันยักษ์เราจะเห็นเขาเขียนยันตรงนี้
อ่าครับครับ
ไว้เกาะเพชรกับข่ายเพชรต่างกันตรงไหน
เออเกาะเพชรนี่เกาะเพชรก็อย่างที่ผมโชว์ให้ดู
ครับผม
ถ้าตาข่ายเพชรนี่ก็
อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ
อ่าอันนี้ตาข่ายเพชร
อ่ะ ผืนแผ่นละเท่าไหร่
บูชาสามพัน
คือสำนักนี้นะครับเป็นอาจารย์ทำไมกล้าค่าขายสามพันเลย
อันนี้ อันนี้ ที่พันเดียว
อันนี้พันเดียว
อ่าพัน
พันเดียวนะครับ อันนี้พุทธคุณใช้ทำอะไรบ้างครับ
ป้องกันคุณไสยเป็นคงกระพันชาตรีนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอมนุษย์จะมาย่ำยีหรือว่าทำอะไรไม่ได้นะ
ครับผม
ก็คือเหมือนหมายว่าก็บอกอยู่แล้วเกาะเพชรเนี่ยเกาะเพชรของพระพุทธเจ้าไง
ครับผม
คุ้มครองรักษา
ครับผม
จะมาก็ไม่มีภัยอันตรายฮะไม่มีภัยอันตรายก็เคยมีคนเขาพกยันนี่ของหลวงพ่อหวน
ครับผม
ไปนอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
ครับ
ต้นมะพร้าวนี่โดนกระรอกเจาะฮะ
ล่วงใส่
ล่วงสายสลบเหมือดเลยครับ
ครับ
ปรากฏว่าหัวนี่โนฮะไม่แตก
ครับ
ต้องไปหาหมอเจาะเปลืองเงินมากกว่าหัวแตกอีกไปเจาะเอาเลือดที่ข้างออก
นี่นะครับสำหรับใครที่จะติดตามข่าวข่าวของพ่อครูนะครับเข้าไปใน
นะ
Facebook อาจารย์มนัสศิวาภิรมย์รัตน์อาจารย์พ่อครูครับใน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 เพจมีอะไรให้แสดงบ้างครับ
เออก็มีเอ่อต้องมีตั้งวิชาต่างๆไอ้ผ้ายันวัตถุมงคล
เข้าไปดูในนั้นนะครับเพื่อติดตามในนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนเพจไว้นะครับถ้าใครอยากได้วัตถุมงคลของอาจารย์พ่อครูนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า สองนะครับอันนี้นะครับเข้าไปดูใน Facebook เลยนะครับติดต่อกันโดยตรงเลยนะครับ Facebook นี่เปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเอาไปแชร์ไว้ใน Facebook พระองค์ครูไก่เทพไก่งูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับ